เอาใบไม้ปักไว้ ตรงนี้ดอก อันนี้ดอกสวย สวย แสดงว่าตรงนี้คนไม่มา
ถอนอันนี้ครับ เอามือปิดเด้ นั่นเอามือบังอีก ได้เท่าไหร่ครับ
เนี่ย ได้แค่เนี้ยค่ะ แต่ดอกมันบานๆ แล้วมันโรยแล้วด้วยค่ะ
ในยิบเป็นดอกออกมาเลยดิ
เอาดอกสวยๆ อ่ะ
เอาโชว์มาโชว์ เจอคนหาแล้วครับ ไม่เห็นหน้าคนหน้าด้วย ยิ้มนิด ยิ้มนิด
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อะไรนี่ก่อน เอาโชว์ ยกสูงนี้ นี่ อันนี้เราหาไปกินหรือว่าหาไปขายครับ
กิน
กิน ถ้าเหลือก็ขายครับ
เหลือก็ขาย
เขาขายกันยังไงครับ
โลละ 100
โลละ 100 นะครับ ช่วงนี้เริ่มออกเยอะแล้วยังครับ
เยอะแล้ว เลขออก 150
ครับ
ไม่ค่อยจะมีแล้ว
หากันทุกปีใช่ไหม
ทุกปี
ที่เอาไปทำกินนี่ทำเมนูอะไรครับ
เอาไปแกง เอาไปลวกทำน้ำพริก
ครับ
เอาไปยำ ไปยำ ทุกอย่าง ได้อย่าง
ได้
ดอกเขาจีจวน เนี่ย ไปหาเห็ดเผาะ ไปหานั่น
เห็ดเผาะยังไหม นี่เนาะ เห็ดเผาะ
ครับ
เอาเห็ดเผาะอย่างเดียว
ครับ เห็ดเผาะ
ยกขึ้นมาสูง
แล้วบางทีใต้เยื่อไม้
ใบไม้ถมๆ
บอกไม่ถูกเหมือนกัน ต้นอะไรผมก็บอกไม่ถูก
ไม่ เพราะว่าแถวบ้านพี่ที่เพชรบุรีอะ ต้องอยู่โคนต้นยางไง
ต้นยางก็มี
ใช่ นั่นแหละ เขาจะไปหาที่โคนต้นยางอย่างเดียว
บางทีหลัง
จะหาเจอเยอะช่วงไหนครับ
ช่วงฝนตกหนักแรกๆ ครับ
ครับ แล้วที่ผ่านมานี้คนที่เอาไปขายเขาขายกันโลเท่าไหร่ครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เห็นแต่ว่าที่แถวบ้านเขาขายโลตั้ง 400
เราหาเป็นเดือนเดือนแล้ว
ที่เจอกันนะครับ
แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีแล้วฝนมันแรง
เอามาเป็นเดือนช่วงนี้เรื่องน้อยแล้วใช่ไหม
จ้ะแต่ถ้าฝนตกบางทีอาจจะมีอีก
ครับพอมีฝนลงมาแล้วมันจะขึ้น
แต่ถ้าช่วงนี้ไม่มี ใช่ค่ะ
ครับตอนนี้เอาไปทำยังไงครับ
ช่วงนี้ ตอนนี้ก็เอาไปแล้วก็ไปตัดให้สะอาด
ครับ
ตัดตีนให้สะอาดแล้วก็ลวก
ลวก
ลวกแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้เป็นปีเก็บแห้งๆไว้นะ
ครับ เอาไปทำเมนูอะไรทานครับ
เมนูก็แกงกะทิกับสับปะรดแล้วก็ทำน้ำพริก
ครับ ครับ
แค่นั้นนะคะ
ครับผม
เห็ดที่เป็นเห็ดยอดนิยมของภาคนี้ก็คือเห็ดเสม็ดนะครับ ก็จะอยู่ในต้นของดงเสม็ดแล้วก็อีกอันนึงที่ พบค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจนะครับ อย่างเช่นเขาเรียกว่าเห็ดเผาะนะครับ ซึ่งเราเจอในปีที่แล้วมีส่วนน้อย คราวนี้ก็เลยไม่แน่ใจเพราะว่าเห็ดเผาะไม่เคยมีรายงานพบในภาคใต้ก็เลยส่งไปให้ทางผู้เชี่ยวชาญดร.นครินทร์ของมหาลัยเชียงใหม่นะครับ ก็ ผลงานพิสูจน์ในขณะนั้นรับแจ้งมาเบื้องต้นก็คือเป็น new location ก็คือเป็นสถานที่ที่มีการรายงานค้นพบเห็ดเผาะ ครั้งแรกในภาคใต้นะครับ หลังจากนั้นมาในปีนี้ เราเห็นว่าเห็ดเผาะที่ชาวบ้านมีการเก็บหามีจำนวนเยอะขึ้น ก็ส่งไปให้ทางอาจารย์เพิ่มเติม เพราะปีที่แล้วเนี่ยเนื่องจากตัวอย่างเห็ดเผาะส่งไปน้อยมาก แล้วก็อาจารย์ก็ส่งไปทางมาเลเซียเพื่อจะให้ ดูว่า ทำไมชนิดนี้ถึงเกิดขึ้นในภาคใต้ ปรากฏว่าเท่าที่เบื้องต้นข้อมูลเบื้องต้นก็คือว่าอาจจะเป็นเห็ดชนิดใหม่ของโลกนะครับ อาจจะเป็น new species ในส่วนนี้กำลังรอการยืนยันจากมาเลเซียนะครับ